บรูซเวย์
อะไรนะ
ฉันคงไม่มาหาคุณที่นี่แต่คนของคุณพูดตลอดว่าคุณไม่ว่าง รู้อะไรไหมคุณช่วยเมืองก็อตแทมได้มากกว่านี้ ครอบครัวคุณใจบุญช่วยเหลือสังคมแต่คุณไม่ทำอะไรเลย
เดอะรินเดอร์ ถามถึงคุณ
ฆาตกรทิ้งบางสิ่งไว้แบทแมนทำไมเขาถึงเขียนถึงคุณ
นายมาแล้วฉันพยายามติดต่อนายมานานมาก
เกี่ยวกับครอบครัวเวย์ ถ้าเราไม่สู้ก็จะไม่มีใครสู้
คุณมีแมวเยอะนะ
ฉันใจอ่อนกับแมวจรจัดนะ The Bat กับ The Cat ฟังดูเข้ากันดี
เพื่อนใหม่คุณเหรอ
ผมไม่ค่อยแน่ใจ
ฉันแค่มาเปิดโปงความจริงของถังอาจมที่เราเรียกว่าเมืองนายเองก็เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้
ยกมือขึ้นอย่าขยับ
ฉันเกี่ยวข้องยังไง
โอ้นี่นายไม่ได้ฉลาดอย่างที่ฉันคิดสินะบรูซเวน
ตลอดหลายปี คุณโกหกผมอัลเฟรด
เราทุกคนมีแผลเป็นบรูซคุณยังเป็นคุณเวน
เขาเกี่ยวด้วยเหรอ ไม่เขาไม่นายรู้ได้ไง เขาตั้งตัวเป็นศาลเตี้ย
คุณเป็นใครกันแน่ คุณปิดบังอะไรไว้
เซลีน่าอย่าโยนชีวิตตัวเองทิ้ง
คิดมากนะที่รักฉันมีตั้ง9ชีวิต
มันโหดร้ายเป็นกวีหรือบอดใบ้ แต่เมื่อถูกขัดใจ ผลที่ได้อาจรุนแรง
ความเที่ยงธรรม คำตอบคือความเที่ยงธรรม
มาเถอะผู้ล้างแค้น เรามาหาเรื่องใส่ตัวกันเถอะ